ทำคนนับล้านเห็นแสงสว่าง ต้องบอกว่าล่าสุดทัวร์ลงนักแสดงดังติ๊ก เจษฎาภรณ์หลังโพสต์คำคม ไม้ขีด 1 ก้านที่จุดติดทำคนนับล้านเห็นแสงสว่าง เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักกันอย่างดีสำหรับพระเอกดังอย่างติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี มีผลงานสร้างชื่อจากภาพยนตร์ เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองในบทแดงใบเล่ซึ่งประสบความสำเร็จ ทั้งด้านรายได้และเสียงวิจารณ์จนโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้ และหลายๆ คนอาจรู้จักเขาดีในแง่มุมการเคลื่อนไหวทิศทางการเมืองอยู่บ่อยครั้ง และก่อนหน้านี้ติ๊ก เจษฎาภรณ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์คำคมสั้นๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถูกใจกดไลค์เพียบ โดยเขานั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์พร้อมโพสต์ข้อความระบุว่า ในความมืดมิด ไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติดคนนับล้าน ในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้นยิ่งมืดยิ่งสว่าง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย เช่นถึงจะบอกว่าไม้ขีดก้านเดียวๆก็ดับไปแต่อย่างน้อยไฟแค่น้อยนิดก็อาจจะส่องให้คนใดคนหนึ่งในหมู่นั้นเห็นทางเดินหรือทางออก เพื่อจะได้บอกให้เดินทางกันต่อได้ ก็ได้ครับ แสงสว่างที่ว่าริบหรี่แต่มันก็ยังคือแสงสว่างที่จะนำทางให้เราก้าวเดินไปนะคะ ขอบคุณสำหรับพลังบวกค่ะจะไม่ยอมหมดหวังค่ะ และล่าสุดในโซเชียลก็ร้อนระอุเมื่อทัวร์ลงติ๊ก เจษฎาภรณ์หลังโพสต์คำคม ไม้ขีด 1 ก้านที่จุดติดทำคนนับล้านเห็นแสงสว่างทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากว่าพี่ติ๊กเหมือนมาจุดไฟอีกรอบคำคมที่ไม่คมและไม่ฉลาด ขอโทษทีนะคะช่วงนี้พี่ติ๊กอาจจะมีอาการเบี้ยวเบี้ยวอ่องอ่องนิดหนึ่ง เพราะเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้จบ หนังสือรวมคำคมพรรคก้าวไกล เพียงปรารถนาอาหารให้มีลำแสงสีทองงงแต่ไม้ขีดดับไวนะคะ เข้าป่าบ่อยๆ ก็อย่าลิเกเยอะครับไฟแฉก มีฝนตกหำเปียก จะมาจุดไม้ขีดทำกระหังอะไรครับ เปิดไฟดีกว่าค่ะ สว่างกว่าเยอะแต่อ้อในป่าในดงไฟฟ้าอาจจะยังเข้าไม่ถึงแนะนำไฟแช็กหรือไฟฉายนะคะดีกว่าไม้ขีดไฟแน่ๆค่ะ เหมือนจะคมคำนะคะพี่ติ๊กอย่าเผลอกลืนคุณพิธาลงคอไปนะครับ